สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี EP 7ที่อำเภอสังขะเด้อค่ะเด้อ มาตาม ล่าหาเห็ดไข่ ท่านได้ใส่ถุงมือ มาหอดตีหา จักเห็ดหลังเขียวหรือเห็ดไข่ดอกอันนี้ นี่ สองดอก หอมหอมมื้อนี้ อากาศมันแห้งแล้วมันเย็นมื้อนี้อากาศหนาวหนาวค่ะพี่น้องนี่ดอกหนึง มันหมาน มันหมานเด้อเจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขา มาแต่เช้าเลย ลองมาเบิ่งค่ะ เห็นเขาได้เห็ดไข่หลาย แต่กะขี่ตะเวนเริ่มออกแน่ละแหละ แต่ว่าน้ำปลามันยังมืดอยู่ขนาดตีหา ลุ้นกันต่อค่ะพี่น้อง นี่อีกดอกหนึงค่ะเห็ดกอ ไอ้ขี้โฟนสวดเข้าห้องน้ำอยู่ <laughs>
โอ้ย นี่เจ็ดกอ
นี่ เห็ดหลังแหล่เห็ดกอเห็ดหลังแหล่นี่ มีแต่ดอกงามๆนี่ก็เก็บมาแน่
เอา สวัสดีครับสวัสดี FC และแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศทุกทุกท่านครับผมสวัสดีพี่น้องชาวลาวเฮานำ
พี่น้องทั่วโลกนี่แหละ
ครับผม เอา
ดอกแข็งๆงามๆ
หลายดอกอยู่ครับเบื้องนี่เห็น 7-8 ดอกพี่น้อง
ไปเห็น
บ่ท่านได้แจ้งพี่น้อง
งามๆงามๆเลย
ปุ่นหลายหลาย อ๋อ
ดอกงามๆเลย
อดสาเอาจังน้อยพี่น้องบ่ท่านแจ้งครับอีกจังน้อยนี่ละสิแจ้งแล้ว เอาเก็บเลยครับเก็บเลย
ดอกงามๆ
ปูนดอกหนึ่งอยู่ข้างในปุ่น
ไอ้
ปุ่นปุ่นครับ นั่น ก็สิเห็นขาวๆแน่จังน้อยพี่น้อง ช็อตยามมื้อเช้านี่ก็สิบ่ค่อยถ่ายปานใดเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ค่อยเห็นหู
ครับมัน
ยันบ่ได้อรรถรส่
ภาพอาจสิบ ปานใดนะ ก็สิรอให้แจ้งอีกจักน้อย
สิเก็บเอาเลย
เอา
เห็นหน้าเขียวก่อน
ก็สิคัดสรรดอกงามๆให้พี่น้องมึงครับ มึงไปก่อนครับดอกงามๆก่อนรอบนี้ เอา
เห็ดหน้าเขียว
เอา ใกล้สิ6 โมงแล้วล่ะพี่น้องมันหังบ่ทันได้แจ้งปานใด พูนพูนพูน พูน อือฮึ อ๋อต่างคนต่างเก็บเลยครับ เห็ดดินพี่น้องเห็ดดินเห็ดข้าวแป้ง
ดอกงามๆแข็งๆบ่เห็น
ดอกงามแห้ง แข็งกำลังออกหลายซะแม่พี่น้องตุ่มหน่อยๆเต็มเลย
เดี๋ยว
อ๋อเห็ดก้อนหนาเขียวครับ
ดอกตูมงามๆ
นะนี่ผมได้ดอกบานเดี๋ยวไปเมืองดอกตูน้ำสาวเจ้ยครับพี่น้อง เอา
ถุงมือก็ลงอยู่อีกกระตาหนึ่ง
โอ้ย
ทำโหลด
มื้อนี้ดีใจหลายพี่น้อง ได้เก็บเห็ดครับ
เก็บเพราะว่ามันหลายแบ่งเก็บนำ
นี่
เต็มอยู่ไทย
มัดเนี่ย
บ่ได้ชูดอกดอก
มันเห็ดคมหลายๆคือว่าให้ผมเก็บน้ำมัน
ว้าเก็บเถอะ อุ้ย พี่
คุณ เอานั่นแย่งให้พี่น้องเห็น
ย่างเก็บกันดูดวัดดูดวัดอยู่
หน้าเขียวครับมื้อนี้ตากับยายบ่ได้มาเด้อพี่น้องมื้อนี้พวกผมอาศัยรถเพิ่นมาครับ
มากระรถกนิกาชาแนล
ครับผมเอานี่แหละครับมาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พากันก้มเอาอย่าง
กำลังหมานเลย
ปาดเห็ดหน้าเขียว
นี่
เอา
ตั้งคุณกระเชียว
เดี๋ยวไปเอาน้ำสาวเจยก่อนครับมานี่ เอาเริ่มแจ้งออกแล้วล่ะครับพี่น้อง แจ้งหูแจ้งตาแล้วครับสิไข่แน่อยู่ดอกมานี่ภาพก็ได้
เนี่ยเอา
เอาดอกนั่นก้อนเฮ้ย
ไก่มาไก่
นี่ เห็ดดินเห็ดข้าวแป้งนี่แหละครับขวัญใจคนเฒ่าพี่น้อง
แม่น
นี่ ขวัญใจคนเฒ่าคนแก่เลย
ของเฮาก็มักคือกันนี่แหละ
แมนครับเข้ากันที่สุดมันแกงใส่บวบพี่น้อง
แม่น
กับแกงใส่หม้อ
เออโอ้ย พูนเต้นอยู่ข้างหลังพูน
ไม่หนัง
นั่นนั่น
โอ้ยดอก
นั่งหว่างงามดีเนาะ
เกี้ยว
น่ะ
น่า อุ้ย เพิ่นว่าเห็ดดอกง่ายๆอยู่ใกล้ดอกกระเจียว
ตัวใส่ดังไปหม้อไม้ใส่
เอาทั่ว
เดี๋ยวตัวแป๊ดๆคือวังหัน
เขียนยังเกาะ
ไม่หนังก็เอ้ย
มันเป็นดอก
บ่ได้ไอ้ดอกงามเลยถึงหวาน
นะเดี๋ยว ผมเอาเห็ดดินก่อน แป๊บหนึ่งจ้า นี่พี่น้องไข่ยังสีกำลังหลายเลยครับ นี่ หลายแห้ง
เก็บอยู่ตรงขามกันกับกนิกานี่
นี่แหละครับ
เก็บเห็ดผึ่งหวานได้
นี่
สิ่งที่ต้องการครับ
แต่ช่วงนี้ก็สิห่างๆแหละ
ต้องการอย่างหลายเลยอันนี้
แห้งเห็ดนาเล
เห็ดนาเลครับอันนี้
ดอกตุ่มๆงามๆอู้ยแข็งดีสั่ง สวย
ป๊าดพี่น้องมึงเห็ดก้อหน้าเขียวดอกนี่ เขียวองยงเลยป๊าดโถงามแห้ง พี่น้องเอ้ย แข็งแข็งสวยสวย เอา แจ้งแล้วครับมุมใดที่มืดก็จังค่อยเปิดแฟลชเอาพี่น้อง หน้าเขียวพี่น้อง
หน้าเขียวสวยๆงาม
เดี๋ยวสองดอกนี่ผมขอรูปเนี่ย ขอเก็บภาพนิ่งนะ เอาเก็บเลยครับมานี่ สวยงาม อ๋อมื้อนี้หลักๆก็สิเป็นเห็ดชนิดนี้แหละครับพี่น้อง
เห็ดหลังแหล่เห็ด
แมนครับแมนแมน เห็ดตระกูล เห็ดหยัง
ตระกูลเห็ดมีกีบไหม
แมนแมนครับเออเว้าของสั่นก็ถูกต้องคือกันเอา โอ้แต่ละ ดอกแข็งดีดีพี่น้องลกถึงก้อนดอก เอ้าโอ้ย เห็ดหน้าเขียวครับผม เห็ดก้อนหน้าเขียว
เวลานางดมก็หอมคือเห็ดไข่
แม่นครับนางเวลาเฮานั่งก้อนสิเก็บเห็ดนี่ กลิ่นหอมคือเห็ดไข่เลย
บัดเอามาดมบ่หอม
แต่พอเฮาเด็ดออกมาแล้วมาดมนี่สลืออยู่
บ่มีกลิ่นเลย
เออแปลกแปลกครับพี่น้องเห็ดชนิดนี้แปลกอยู่ ดอกนี้อยู่ในภูมิพี่น้องต้องใส่แฟลชซอยเห็ดหน้าเลียครับ
นี่ว่าใหม่โลนใส่หัวพี่ก่อน
เต็มตาแล้ววะนั่น
หาแกงเนาะ
น่าเลียดอกงามๆพี่น้อง
คูณสองดอก ดอกงามๆเลย
นาเลียครับนาเลีย
ศึกษา กันโอ้
อุ้ย น
โหี
่ อ๋อ อึ๊บนี่ครับ พี่หลายดอกอยู่พี่น้อง เลือกเอาได้เลยครับมื้อนี้เฮ็ด ดินเฮ็ดข้าวแป้งมื้อนี้ งามแล้วก็หลาย ดอกได้ขี้ไล่บ่เอา คัดสรรเอาแต่ดอกงามๆครับผม ครับ เก็บเห็ดอยู่
เฮ็ดผึ่งจักขมดงเฮอะเขากำบ่ได้เท่าได้จังสิ บ่ได้เท่า
เดี๋ยวแป๊บนึง เก็บเห็ดดินดอกนี้ก่อน ใจเย็นๆครับ ใส่ละดอกเห็ด
นี่ เฮ็ดขมดง
จังไดจังเหลียวเห็น
มันตั้งเจินเถิน
เห็ดขมครับเอา
เห็ดหลังแล่เห็ดหน้าแล่
สาวกนิกาได้เห็ดละโงกพี่น้องพวกผมก็สิเก็บเอาเห็ดดินให้ข้าวแป้งนี่ล่ะ แซ่บคือกันครับใส่ผงชูรสหลายๆพี่น้อง ก็หน้าเขียวพี่น้องดอกนี้งามแห้ง โอ้ยดอกตุ่มๆงามแห้งพี่น้อง นี่ครับอีกตุ่มหนึ่งพี่น้องเก็บเลยเก็บเลยก็ได้ คุ้มเอาดอกตูมเห็ดดินอยู่ นี่ไหมพี่น้องจังสี่แหมมันหลายไหม ส่วนมากบ่เอาดินี่จังสี่
ทั้งเลย
เริ่มเห็นเป็นโม่แล้วล่ะพี่น้อง นี่
พี่
นำไปดูตามไปดู เดมือมาเก็บน้ำกันพี่น้อง เอา
งาม
มาเด้ง
ไว้แล้ว
โอ้สามดอกคุณตัวละพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ เอา
หน้าเขียว
แสง หน้าจออาจสิบ่สม่ำเสมอกันเด้อพี่น้องเพราะว่าบางช็อตก็ได้ใส่แฟลช แดดออกแล้วล่ะครับ
ถ้าไต่ยัง
แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในภูมิไม้จังซี่มันก็มืดจังซี่นะ
ไต่
แม่นหยังเฮ้ย ห้องเอิ้นบักแห้งจนตกใจ
ออกมาแต่ไก่แม่นเขาไข่บนนี่เบิ่งลุง
ใส่
น่าจะแม่นนี่
คุณพี่น้องคุณเดี๋ยว
มืด
เอา มืดบ่เป็นหยังดอก
แล้วเขาไข่อีหลี
แม่นบ่
แม่น
นั่น
หอมคือบ่มีหมู่
เนาะ
โอ้
ฮิว
เออ
นี่แจ้งแล้วครับพี่น้อง แจ้งแล้วแจ้งแล้ว
บ่งามก็อยากออกกล่องอู้เห็ดผึ่งหวานเพิ่นว่า
เห็ดเพิ่งหวาน
เน่า
หลักๆครับ เห็ดดินเลยมื้อนี้ เครื่องตาแล้วล่ะพี่น้อง ตามจริงนะ
อู้อีหยังล่ะพี่น้อง อีหยังล่ะพี่น้อง มาเร็ว เร็วเร็วสิ่งที่ตามหา
ว้าวว้าวเดี๋ยว เอาหนาไปใกล้ๆเห็ด
บ่เฮ็ดไข่ขาวไง
นะ
เร็ว
เสียวภาพนิ่งนะ ว่าได้เห็ดละโงกเลยเห็ดไข่ขาวกันยังดีพี่น้อง
อุ้ยหอมแห้งหอมแห้ง
หอมเอาดอกไหนก่อนครับ
บ่เห็นดอกนี่สามารถดอกนี่
เจ้าดอกไหนก่อนครับ
โอ้
เอา
ยมาแล้วมาแล้วอยากกิน
โอ้ยพี่น้อง
อยาก กินอยากกิน สีนี่แม่ ค่อยๆค่อยๆ
เอาดอกไตก่อนให้เอาดอกไตก่อน จังสี่แล้วแม่
อยาก สิได้กินป่นเห็ดไข่แล้ว
จังสี่แล้วแม่จังสี่แล้วแม่ อันหาไปมื้อนั้นบ่ได้กินเด้อพี่น้องมื้อที่ว่าไปหากันกับบ่าวความเซียนอีสานนั่นครับ
นี่ ถวายหลวงพ่อหลวงพี่
แม่นครับถวายหลวงพี่ เอาให้หลวงพี่เพิ่นป่น แข็งดีดินี่พี่น้อง หนัก อันนี้ก็งาม
นั่งถ่าอยู่
นะก็สินั่งทาเลยเฮ้ยเอา ใช่ละเห็ด
นี่ แม่สะอ่างเข้ามันจะเฮ็ดละโง่
หมานนี่หลีครับมื้อนี้สาวกนิกาหมานเห็ดละโงก เน้นๆเลย เห็ดดินให้เขาแป้งอย่าเอาเด้อเอามาใส่ตาพี่เด้อ ขอบคุณครับ เอาเก็บ
เก็บไปหาดอกหกดอกละ
บางดอกก็บ่ได้ท้ายดอกครับพี่น้อง นี่แหละ
เมื่อแน่เพิ่นอยากนับ
บ่ได้เปิดแฟลชดอกพี่น้องดอกนี่อุ้ย เห็ดหน้าแร่เห็ดหลังแร่ ดอกอ่อนๆแข็งๆงามๆครับ
โอ้ขอนใหม่มีหยังจับไว้เบิ่งนี่ขอนใหม่มันแกว่ง
เอาแน่ เดี๋ยว มันหักแล้วมันเอาดอกนี่ก้อนที่ล่ะ
แน่
ดอกนี้ได้บ่ นั่นล่ะเห็นหมดล่ะเฮ้ยเห็นหมดล่ะ เอาดอกได้ก่อน
พอได้เฮ็ดละโงกอย่าปวนนะกำลังสมองสับสน
เนาะ เอ้ย
โอ
ตะนายเนาะเฮ้ยละโงกเต็มตาแม่พี่น้องปาด
้ มา
เดี๋ยว เอาดอกนี้ก่อนใจเย็นใจเย็น
เก็บเห็ดปวก
นั่นน่ะ อุ้ยพี่ดอกหนึง
เก็บเอา
อุ้ยคือหลายแท้
เร็วๆไม่สร้างมาแล้ว
บาง 60ดอกนี่ละ
สร้างมา
อ๋อ จะเฝ้าไปจะเฝ้าไป จะเฝ้าไป
ยืนเบิ่งก่อนมาสิ
ยืนมังกร
ยืนให้กำลังใจก่อน
พุ่นครับอีกดอกหนึ่งพุ่น
อุ้ยพี่ลอย
แน่
มันหลีอยู่น้ำใบใหม่ตัวนี้
ฮะ พุ่นครับ ห่วยคือหลายเถอะล่ะเฮ้ย
บ่ลูกตีพูนย่าไปพูน
น่า
ลูกมา
เดี๋ยวใจเย็นครับ
หาดอก
นะ
เออ
อุ้ยเก็บ
ดอกบักไงเลย
อย่าปากอย่า ปาก ยาย
เขาได้เฮ็ดโพดใหญ่แม่เฮ้ยเฮ้ยแม่เฮ้ยเพิ่นสลองเมียเพิ่น
อย่าปากแห้งบ่าวสุวิทย์อย่าปากแห้ง อย่าปากแห้งอย่าปากแห้ง อันนี้ก็นาแลที่ครับนี่พี่น้องนี่ นั่น เอานี่นาแลครับพี่น้องดอกนี่งามเอาเดี๋ยว
เก็บอยู่ทางพี่
สั่นผมเก็บเลยเด้อ เอา น่ะ
โอ้ยเขาเดียวเมียสลองผัวเขาเดียวผัวสลองเมีย โพดโพดโพดอยู่
ฟังเอาพี่น้องฟังเสียงเอา เอา
เก็บทางหุ่นเก็บทางหุ่น
ครับแบ่งกันเก็บเลยเฮ้ย นะเอาใส่ตาเนี่ย เอา เก็บเลยครับเก็บเลยออเดอร์เฮ็ดนี่บ่พอเด้อพี่น้อง เพราะว่า
ขายน้ำบ้านเขาเอาเงินมาใส่ไว้อยู่
แทบสิบ่ได้ขายเลยครับเพราะว่าเพิ่นแบบว่าเพิ่นเอาตาไปเลยนะเพิ่นเหมาตาเลย บ่ต้องสั่งบ่ต้องแบ่งบ่ต้องอิหยังคือเหมาตาเอาเลย
เขาได้เฮ็ดพูดแล้วเขาว่า
นะ
น่ะ
ใส่บ่เลยดอกนี้ แข็งทุกดอกเด้
เห็นบ่ถึงน้ำฝน
นี่ครับพี่น้อง เอา มา
โอ้ย
เอาดอกพุ่นก้อนก็ได้ครับ เห็นหน้าเขียวพี่น้องเห็ดก่อหน้าเขียวครับ เอาดอกนี่งามได้หั่นมัน สวยงามค่ะ เพิงครับเดี๋ยวมึงก่อนพี่น้องเพิงอีหยัง เพิงขมครับเพิงขม
ของเครือของอันนี้เนาะ
ใส่ละ หน้าเขียวครับสองดอกพี่น้อง
พี่ปนได้คือกันแหละคัน
ได้ครับได้คือกัน
หน้า เขียว อยู่น้ำกันก็หน้าแหละ พูดทั้งพูดนั่น
นะ นาเลียครับ
โอ้จิ้มก็บ่ถึงมีด
จิ้มก็บ่ถึกมีด หรือจังได
จิ้มมีดก็บ่ถึงเพชรพี่
นะ
มาเด้อ
พี่เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนเฮ้ย
ให้
หน้าบ่งามดอกแต่ว่าแข็งแซ่บ พี่ครับเอา รัวๆคือเก่าครับพี่น้องบ่เกินเห็ดขมดอกบ่เกินกันครับ อ๋อ รัวๆเหมือนกันเลยเปลี่ยนบรรยากาศครับพี่น้องคือจังว่าล่ะพี่น้องหันมึงบ่อิ่มก็ดื่มน้ำตามมากๆครับ รับรองจุก <laughs> บ่หยอกหัวรอมวนซืนครับพี่น้องเอา
โอ้เห็นละโงกอีกล่ะ
อุ้ยจังไดจังพ่อคักพ่อเนี่ยแท้
อีเนาะ
บ่ให้มานำเด้อมื้อรุ่น
เมื่อได้เทมานำเขา เพิ่งอะไรเนี่ย
เพิ่งหยังเลยเดี๋ยวรุ่นก่อนครับพี่น้องรุ่นขาขม
จัก ขมดง
ขมครับ
ได้หลังงามเนาะ
จากดอกเนาะมันนี่เนาะ สี่ดอก เอา นาแลครับ
เห็นอยู่ ไปที่ละย่าง
แม่นี่หยัง
ไปหยัง
ร้อยเฮ็ดกัน
ใครตกใครตก
ร้อยไข่มันตก
นะหัวมันติด GPS ไว้อยู่เห็ดพอแห้ง
ลงไป
สิไปร้อยเอาได้ติป้า
ที่ GPS ไปเห็นล่ะเขา
สวยมากเลย
อีพอ
ปวมแจ้งนะเนี่ย
อีพอไป
นี่ถ้าจะ
นี่ก็งาม
กลับบ้าน
หมาน
หนูนี่
กลับบ้านก้อนก็ได้ไป
ฉันเหลือใจเธอนี่
หอมแห้ง ไป
ผู้ใดล่ะสิมาหาเข้า
กลับบ้าน
กลับบ้านก้อนก็ได้
ฉันอยากกินปน
กินปลนะ
เออ
อันนี้ก็ปลหวาน
อวยไปหากินข้าวแล้วล่ะพี่น้องรอบเช้าครับ
ไป แถลง
เห็นหุงบ่ล่ะ
โอ้ยดอกที่สองของมือนี้ครับพี่น้อง
โอ้ย
มันบ่แม่นดอกเฮ้ย
เห็ดเพกอันนี้ เห็ดเพก โอ้ยหนามันงุ่มๆหลังดำๆเนาะอุ้ย เด้งดึงเด้งดึงเลย
โอ้ย โอ้ย
ขาแน่เห็นแต่ว่าก็ได้
ถาแน่ครับ เขาล่ำพิษก่อนว่างั้น
ถ้าเป็นเมียเห็ดผงหวาน
พากันยืนเมืองน้ำกัน ที่ไหนได้โอ้ย ไปเฮากินข้าวดีกว่าเริ่มตาลายและล่ะ นาเลียครับพี่น้องดอกงามๆเอา รุ่นก้อนพี่น้องเฮ็ดเพิงหยังนี่ เพิงหวานครับอีหลีนั่นแม่นนี่
ดอกงามๆเลย
เอานาแลอีกดอกพี่น้อง เอา เป็นจังไดแน่เนาะทางกระบี่ บ่าวต่อมบ่อนิวชาแนล
เห็ด
เห็ดโคนหลวงออกยังเนาะครับสาวลุง
ออกไปละดิออกเรื่อยๆฝนตก
ออกเรื่อยๆเนาะ คักคือกันที่นั่นก็ได้เห็ดโคนหลวงนั่นบ่าวต่อม ออนิวชาแนลนั่น เห็ดเผิงเขากำครับพี่น้อง สุดยอดของแซ่บครับ อยู่นี่ละ เห็ดหน้าเขียวครับพี่น้องคิดว่าสองดอกอยู่น้ำกัน นั่นแม่นนี่ดี เห็ดดินพี่น้อง อุ้ยเห็ดนาแลตัวละ หลักๆก็สิเป็นเห็ดดินเห็ดนาแลล่ะพี่น้องหลายป่านี่ช่วงนี้เด้ ช่วงโค้งสุดท้ายของ เห็ดนาแรกครับ นั่นดอกหนึง
เฮ็ดละโงกก็แล้วแต่ดวง
แม่นครับเห็ดละโงกนี่แล้วแต่ผู้หมันดอกหนึงข้างหลังนั่น หลักๆก็สิเป็นเห็ดชนิดนี้หลาย เอ้า งามงาม เก็บเอาเบิดแล้วครับพี่น้อง นี่ ตุ่มๆนี่ เก็บเลยเก็บเลย โอ้ย เพิ่งขมครับนี่
ขมดง
แมนดอกบาน แข็งกีดีคือเก่า
ขมดงหรือว่าเห็ดเพิ่งลิ้นหมา
เต็มครับ โอ้เห็ดไข่กีบดอกขึ้นมุน
โอ้ยมันหยอกไปหยอกมา
เอาเก็บครับ เห็ดก่อหน้าเขียว ดอกตูมพี่น้อง
งาม
สวยงาม เห็ดกอเขียวครับ
น่าจะเป็นเห็ดไข่เขียว
นี่ครับเอาเก็บเลย ดอกนี้งามอยู่พี่น้องนี่ เห็ดดินดอกงามๆพี่น้อง เอา เขียวอีกดอกพี่น้องงามแห้งดอกนี้ คาดว่าเพิ่งเขากำครับพี่น้อง
หือ อย่างบ่ หูแต่ว่าเห็ดผึ่ง
เพิ่งยังวะ
แต่ว่า
หวานล่ะที่แน่ๆเพราะว่าท้องมันเหลือง
เมียน
มันดอกบานมันเลยอ่านเกมบ่ถือเลย
มันใหญ่
แต่ที่แน่ๆเห็ดเพิ่งกินได้ครับหวานแต่ท้องเหลืองนี่
เห็ดผึ่งหวานแท้ ดอกเถาผัดหอมคือเห็ดไข่เขียวเลย
เอา
เอาจู้มันดอกนี่
แห้ง
นะ คือบ่ถ่านะเฮ้ย
ทาแหละชัด
หาอยู่แล้วนี่
คุณไม่แห้ง เฮ้ย ยังอีก เขาเก็บไว้พอแห้งเขาเก็บเบิดพอแห้ง
โอ้ยขี่
ยังล่ะ
ขี่ ขี่ไฟล่ะ
เอ๊ะบ่ฮู้เด้อ
ว่าจะจุ่มเห็ดโอ้ไปไหม แต่มันกำลังดันขึ้นเนาะ
อุ้ยอุ้ยลืมปิดกล้อง โอ้ย
หงายขึ้นแหมบ่หงายขึ้น
ออกก้อนออกเหม็น โอ้ย
โอ้ยเสียดาย
หมันแต่แนวเดียวนะ
ไงวะนี่
เอา
เอา
ดันคือดันเห็น
พอแล้วค่ะพี่น้อง EP 7อยู่ที่อำเภอสังขะเนาะค่ะเนาะ
อ่ะ
ได้มันๆอยู่ค่ะ กระดอกแน่ทายบ่ได้ทายแน่ก็มี
ทายบางไม่ทายบาง
แม่นฮี
อันนี้ของกันนิกาครับ
เออ เสีย
อันนี้ของสาวเจ้ย
งามเนาะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง
เข้าหมานโงกแน่ ตัวหมานโผน
หมานโพนหมานอันนี้
หมานรวม
มา
สวย
ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง
ไปกินข้าวก่อน
ติดตามคลิปต่อไปครับขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ
ไปมองไรกับหมาน
สวัสดีครับ
เอายกมือแน่จ้าอุ้ยสวัสดีค่ะเนี่ยเขากล้องไหมแน่เร็วๆผมขอภาพนิ่งนะ2 3แชะแชะโอเคครับขออนุญาตกินข้าวก่อนครับพี่น้องครับ
มาเฮ้ย
ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบคุณมากๆครับผม
ของเข้าไปบ่
สวัสดีครับ เอา เบื้องหลังครับพี่น้องเก็บตกครับ
เชฟฟี่เชฟฟี่ครับ
ครับผมกำไรครับ ช็อตนี้เป็นกำไรของท่านผู้ชมครับผม เซลฟี่กันเต็มที่เลยลงเฟซพี่น้อง
เห็น
โอ้ยจะแม่นนั่งแบบกันอันนี้ล่ะแช่แช่อยู่
โอ้ย